สวัสดีครับผมช่วงเวลาประมาณตีสองกว่าๆนะครับ เราออกมาตั้งแต่ตีหนึ่งเนาะ มากรีดยางกันนะครับผม กรีดไปกรีดมาก็เจอเห็ดครับผม เกิด อยู่ที่จอมปลวกเด้อพี่น้อง อัปเดตให้ เพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ได้รับชมกันเนาะ นี่ครับจะเต็มถุงแล้วครับผม นี่นะครับผม เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเนาะ แสงไฟด้วยมืดด้วยครับผม ใหญ่ๆสวยครับนี่ ตัวที่บานแล้วก็บานเนาะเพราะเราไม่ได้ มาเมื่อวานตอนเช้านะ นี้เราก็ออกมากรีดยาง เหมือนเดิมทุกวันครับถ้าฝนไม่ตกเนาะ เจอเห็ด บางวันก็ไปหา ปูหาปลาครับผมวิถี ชีวิตแบบชาวเกษตร บ้านนาครับผม ทำสวนทำไร่ตามปกติเนาะชีวิตเรา นี่นะครับผมมองไกลๆนะครับผม เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเนาะมันมืด นี่นะครับ ครับ นักเก็บเห็ดตัวยงครับพี่น้อง มองไม่เห็นครับ ไฟก็สว่างเกินบ้างมืดบ้าง พอ เช้าก็ไปทำงานที่ โรงพยาบาลศรีนรงค์นะครับผมกลางคืนก็กรีดยาง ชีวิตตามปกติครับชีวิตติดดินเรียบง่ายครับผม นู่นครับ เยอะครับเยอะ นี่ครับ โดนแสงไฟบ้างก็มองเห็นเนาะ ครับผมขอบคุณทุกการติดตาม ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม อัปเดตไว้เพียงเท่านี้เด้อครับสวัสดีครับ